สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักของผมทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถถังนะครับ ในเกม World Tank Blitz นะครับ วันนี้จะมารีวิวเจ้ารถถังT69นะครับ และที่ทุกคนเห็น แปลกๆรถถังมีลายอะไรอย่างนี้ ผมไปลง mod มานะครับ ไม่ต้องแปลกใจเลยครับ และนี่ก็ patch ใหม่แล้วครับ patch ฝรั่งเศสนะครับไอ้พวกนี้มันไอ้พวกไม่เกี่ยวนะลายๆเนี่ยช่องข้างล่างเนี่ยมันลง mod เฉยๆนี่ผมได้เล่นถึง B1 ครับ เดี๋ยว B1 จะเป็นเพื่อนกับ B2 นะครับ เดี๋ยวคันนี้คนขับร้อยและวิจัย BGR G1B ผมจะรีวิวคันนี้ จริงๆ ผมว่าผมไม่รีวิวคันนี้ดีกว่า เพราะว่าเนื่องจากสเปคมันก็จะไม่ต่างกับ Panzer B2 สักเท่าไหร่นะครับ คันนี้ก็อาจจะเว้นการรีวิวแล้วไปรีวิว BGR G1B ทีเดียวนะครับ เนี่ยไอ้คันเนี้ยเนี่ยสายนี้มาครับสาย autoload นะครับ ใครติดตามข่าวสารอยู่ก็จะรู้นะครับ แล้วก็อีเวนต์นี้เช่นกันนะครับ กองพลสาบสูญนะครับ เป็นอีเวนท์ที่ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ อีเวนต์ในการดูดตังค์แล้วซื้อเปิดกล่องครับ FCM 50T MXCDC และ IS2 นะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการเสี่ยงดวงมาบ้างแล้วเนี่ยต้องใช้เงินจริงซื้อครับใช้ประสบการณ์สารแรกไม่ได้ก็ เห็นทองเพิ่มขึ้นไหมครับ ไอ้นี่คือผมไปเปิดกล่องมาครับ จากกล่องเนี่ยนะครับ เปิดมาประมาณ 10 กล่องแล้วมั้งครับ โอ้โห จนกันเลยทีเดียว รถถังไม่มีออกสักคันอาช่างเหอะวันนี้เราจะมาเข้าสู่การรีวิวเจ้า T69 นะครับ autoload คันนี้ซึ่งผมก็ค่อนข้างจะชอบนะครับ เพราะว่าเป็น MT ที่ติดปืน autoload ครับ ก็น่าจะพอใจกว่า T71 เยอะเกราะครับป้องกันมาประมาณนี้แหละ ความทนทานมัน4ก็โอเคใช้ได้ เกราะตัวถัง 101 76 แล้วก็ 38 เรียงตามเกราะหน้าด้านข้างหลัง แล้วก็ป้อมปืน 152 76 114 ครับ ก็โอเค ถือว่าใช้ได้อยู่ แรงม้าคันนี้อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่550 แต่สำหรับถังที่น้ำหนักไม่เยอะอย่างนี้ก็โอเค ใช้ได้อยู่ความเร็วสูงสุด 52 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วการหมุน องศา 54.49 และความเร็วหมุนป้อมปืน 42.43 นี่คือบวก item ไปนิดนึงครับนี่ ปืนกันชิงเฉลี่ย 169 ถึง200อะไรประมาณเนี้ย คือมันเฉลี่ยประมาณระยะมองเห็น 206.1 นะครับ เราจะข้ามไปตรงส่วนนี้ เราจะไปอธิบายตรงความเกรียนของมันนิดนึงนะครับกด โอเค โอเค เราจะโผล่มาตรง F Armor Inspector เหมือนเดิมแล้วนะครับ ถ้าใครดูไม่ทันเห็นไหมเห็นขึ้นไหมครับ Armor Inspector นะครับ ก็ลองไปใช้กันได้ครับ เสียตังค์นิดหน่อยเพื่อมาดูอะ มีตรงนี้คือเกราะ101ของมันนะครับ ก็ไม่หนาเท่าไหร่ แต่มันก็เคลือบดีอยู่ ตรงนี้จะหนา 63 ตรงนี้หนา 139 ผมหา 152 ไม่เจอนี่ครับ หนา 152 ที่มันบอกมีอยู่แค่นี้ครับ แล้วก็ตรงส่วนบางๆไปเรื่อยๆ แก้มป้อมจะบางนิดนึง ข้างๆ 76กับ63 บางๆ ไม่หนาอะไรอะส่วนตูดหนา 38 นี่ 114 คือมันก็ไม่หนาอะไรมัน จะเอาอะไรมากกับรถถัง autoload ครับ ใช่ไหมครับรถถัง autoload เนี่ยก็ไม่ได้หนาอะไรเดี๋ยวเราก็มาข้ามมาเลยดีกว่าT69เนี่ยเกราะมันกันอะไรได้บ้างอันนี้เราจะมาดูกันก่อนนะครับโอเค ผมจะให้เอาปืน Centurion ยิงนะปืน Centurion ปืน top ก็ไม่มีปัญหาเจาะเข้าแน่นอนนะ เราไปเราเจอที่ต่ำกว่าถ้าเราเจอโคเมตอะไรเงี้ยเกราะก็พอกันได้อยู่แผ่นบนน่ะ คล้ายๆ Pershing นะแต่รู้สึกจะดีกว่านิดนึงก็ พอจะกันปืนพวกเจาะ ถ้าถามปืน IS กันได้ไหมก็พอได้อยู่ครับปืน IS ยังไม่ได้ใส่ top เนี่ยใส่ top ก็กันได้อยู่ครับกันอะไรได้บ้างครับก็ถ้าเจอลูกทองก็อาจจะป้อมเขียวขึ้นเรื่อยๆนะเราจะไม่อธิบายตรงนี้เยอะเราจะไปดูว่างว่า T69 มันทำอะไร AS ได้บ้าง ปืนการเจาะมันก็จะคล้ายๆกับ Pershing ครับแต่รู้สึกจะเจาะกากกว่านิดนึงสำหรับลูก AP ส่วนประสิทธิภาพมันคือลูกคีนะฮะลูกคีนี่การเจาะนี่สุดยอดจริงๆฮะทำลายเกราะของพวกตระกูล IS ได้ดีมากเลยทีเดียว เห็นไหมครับว่าสามารถทำให้เขียวได้ ทำไมผมรู้สึกเริ่มแหลกๆแล้วสามารถยิง Defender ได้ไหมใช่ฮีก็สามารถทำอะไรได้เจอมุมกดไหนก็อาจจะต้องทำใจโอ้ยเดี๋ยว เอาเป็นว่าเราจะอธิบายคร่าวๆตรงนี้แหละเราจะไปอธิบายในเกมกันคือลูกคีอะการเจาะของมันอ่ะค่อนจะ เยอะมากเลยทีเดียว เนื่องจากผมลงว่าอาจจะแหลกๆหน่อยฮะเจาะ188 312ก็คือสามารถอาจจะเจาะ E75 จากเพจล่างหรือช่วงล่างของมันได้โดยที่ไม่มีองศานะแต่ถ้ามันเฉียงเกราะไอ้ช่วงล่างจะยิงไม่ได้นะครับเราจะไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับกับ mod ตัวนี้ Girl and Panzer นะครับอ่านถูกหรือเปล่าผมขออภัยฮะ ช่วงนี้อัปเดตใหม่ก็ด่าไม่ได้นะครับก็ทำใจไปครับด่าฝั่งตรงข้ามไม่ได้อุ้ยมีคนเอา MXCDC มาครับช่วงนี้เป็นรถถังล่อตีนมากเลยนะใครเจอยัด HE อย่างเดียวเลยนะ รู้สึกเท่าที่ดูมาผมว่ามันใหญ่กว่า T6 Dracula ซะอีกนะไอตัวย้อแมวอะ CDC มันของแท้มันใหญ่กว่ายังไงก็ไม่รู้นะคะ ไม่รู้เหมือนกันนะแดคูล่าดูเล็กกว่าเยอะนะ ผมก็รู้สึกอย่างนั้นนะ ป่ะตัวนี้บรรจุประมาณ15วินะครับสำหรับ auto load 3นัดนะครับ และก็ยิงต่อนัดหนึ่ง3วินะครับ ลง mod 8จะทำให้แหลกๆนะเนี่ยกระสุน3นัดครับ ยิงนัดละ3วินะครับมันขึ้นตรงไหนแล้วมันขึ้นตรงปุ่มยิงครับซึ่งมันปุ่มยิงมันไปบังอยู่แล้วลง mod แล้วผมไม่รู้ไงว่ามันไปบัง เฮ้ย CDC ใจเย็นๆนะ CDC ผมรู้สึกว่ามันจะใหญ่กว่าแดคูล่าหน่อยครับนี่คือต้นฉบับของแดคูล่านะครับ เฮ้ยเดี๋ยว คือโห นี่ทำไม mod นายมัน ทำไม mod มัน จะไอ้นี่มันใส่ลายเข้าไปแล้วทำไมมันถึงไม่เอาคุมป้อมเลยวะคือเราผมลง mod เกินแพนเซอร์ไปมันอาจจะขึ้นเป็นรถถัง มันขึ้นในรถถังคันอื่นด้วยก็ทำใจอะมาเราจะซุ่มครับเอาไปกินนะ เราต่อฝาโลงมันแน่ตอกมันอีกรอบหนึ่ง เขาพลาดว่ะเอ้ยแต่ว่า โถเราก็พลาดแล้วมันจูครับ ทางเลือกเดียวที่เรามีคือหนีครับเพราะเท่าที่ดูสถานการณ์เราต้านไว้ไม่ไหวเนี่ย แน่นอนว่า auto load ใส่เป็นอะดรีนาลีนหรือ boost ไม่ได้นะครับ ดังนั้นเราจำเป็นต้องใส่ boost ความเร็วแทน ซึ่งมันจำเป็นต้องใส่แล้ว เพราะ auto load บางทีเราก็ต้องใช้หาจังหวะในการหนี เพราะมันเป็นรถถัง support นะ เวลาอะไร auto load หมดมันก็ค่อนจะไร้ประโยชน์นะ โดยเฉพาะมันเป็น MT ด้วย ผมได้is a trap ฮะ ตอนนี้ เดี๋ยวผมต้องฆ่า KV4 ก่อนนะ เขาค่อนจะโชว์กลางไปนิดนึงนะ โชว์กลางไป โอ้ย กระสุนบินไปไหนนะ ผมว่าน่าจะบินไปรัสเซียนะ กระสุนบินไปไกลขนาดนี้ ผมคงจะ ส่งกลางลงนรกอะกลางเลยใช่ไหมมึงกลางเลยใช่ไหม ต้องระวัง KV4 นึงครับ ยัดช่วงล่างครับผม เอ้ย แน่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  โอเค ตอนนี้ผมบรรจุเสร็จแล้ว แต่ผมเหลือนัดเดียว ผมอาจจะบรรจุเลย แล้วก็ถอยเข้าแนวหลังอะ คือถ้ามีโอกาสบรรจุก็บรรจุไปก่อนนะครับ เพื่อการยิงที่จุใจในแม็กต่อไปนะ เราอย่าคิด เราก็จำเป็นต้องหนีศัตรูในบางโอกาสนะ เราจะไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยเราจะไปบวงเดียวตลอดก็ไม่ได้นะครับ เราต้อง อยู่แนวหลังไว้นะ ไอ lightweight นี่บุกจริงเลยเจอ CDC เก็บเข้าไป เฮ้ย ใจเย็น CDC คือทุกคนสังเกตนะครับว่า CDC เลือดเท่ากับแดคูล่าก็คือ CDC มันเป็นต้นแบบของอะไรอะ ของแดคูล่าในการย้อมแมวนะ มันก็เลยเป็นอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวนะ ไอเซนนี่มึงกล้าหาญจริงๆเลย Bye bye อะโถมันจะหมดก่อน เฮ้ย ใจเย็น โอ้ย ครับ สถานการณ์เขาจะดูเดือดนะ เราต้องระวังกันเลยทีเดียว เฮ้ย โอ้โห จุกันเลยทีเดียว ผมแนะนำให้ใช้เป็น HE ครับ ระเบิดเกราะมันไป ระเบิดเกราะฮะ เอาความแค้นระบายออกให้หมดครับ โอเค เข้ารางกระสุนนะ ตอนนี้กระสุนหมดแล้ว เราต้องถอยเข้าแนวหลังด่วนนะ แต่ก็ต้องถอยระวังศัตรูด้วย โอเคมันจุ15 วิสำหรับผมถือว่าไม่แย่นะ อาจจะมีแหลกๆไปบ้าง เฮือเรียบร้อย ลูกคีแล้วมันจุเสร็จแล้วก็ ถอยเข้าแนวหลังแล้วก็กลับมาบุกอีกรอบคือ auto load ก็ต้องเล่นประมาณนี้นะถอยบุกถอยบุกถอยบุกฮะ ใจเย็นนะเราไม่รีบฮะเดี๋ยวเด้งครับนี่แน่ ลูกเหลืองเต็มหน้าเลยครับ is a trap ครับ ไอ้รูปหน้าที่ขึ้นนั่นก็คือรูปหน้า Quick Baby นะครับ หรือไอ้ Channel Quick Baby TV นะครับ ที่ เป็นคนดังในวอร์ดนะครับ หรือว่าผู้ทรงอิทธิพลนะ <laughs> แหมเพื่อนผมเรียกว่าผู้ทรงอิทธิพลครับแห่งวอร์ดนะฮะโอเคเราก็ลง mod เข้ามา มีเสียงระหว่างเกมก็เนี่ยครับ สีสันของการลง mod Go and Panzer นะครับ ที่ผมลงก็เพราะเงี้ยเบื่อครับเสียงมันเงียบเกินฮะ ก็ชนะไปอย่างสวยงามว่าเพอร์ชิงก็หล่อฮะไม่มี clan ด้วยแฮะ ขอไปส่องก่อนนะ ถ้า ประวัติดีพอ โอ้โห ก็เล่นหลายคันอยู่นี่นะฮะ โอ้โห มี FCM ด้วยสงสัยเพิ่งเปิดกล่องได้เสียงโชคดีจริงๆเลย ผมอิจฉาพวกเปิดกล่องได้ผมเปิดไม่ได้สักที สังเกตไหมว่าเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ตรงปืนนี่ umbrella ใช่ไหมเห็นจุดตรงนี้ไหม <laughs> umbrella ชัดๆเลยเฮ้ระวังระวังเราจะโดนสั่งเก็บนะปืน 90 มม. T1E 1185ชอบมากเลยลง mod แล้วรถถังสวยขึ้นแต่ว่าคนอื่นไม่เห็นนะครับ ลายรถถังที่เราลงนี่คือ mod นะครับดังนั้นคนอื่นไม่เห็นครับเห็นแค่ตัวเองครับเนี่ยนี่ฉากครับโอ้โหเซนทูเรียนหนึ่งเด้งฮะอันนี้ผมก็เคยดูอยู่ฮะโคตรเวอร์เลย รู้สึกเครื่องจะร้อนขึ้นนะเล่น mod มันก็กินรู้สึกจะทำให้เครื่องร้อนด้วยหรือเปล่าไม่รู้ก็ลงเหมือนใส่ไฟเพิ่มเติมแต่ข้อเสียของการลง mod ก็ต้องรู้อยู่แล้วก็มันต้องอัปเดตใหม่ตลอดนะฮะคือมันจะติดตั้งใหม่หมดเลยซึ่งผมก็ไม่ค่อยชอบอะไรไม่เป็นไร ทนได้เพื่อ mod อะเบื่อเกินอยู่ชีวิตธรรมดา ต้องทำ คันนี้รู้สึกจะบางกว่า Pershing นะบางกว่าใช่บางกว่าเกาะตัวถังอาจจะเด้งดีกว่า Pershing นะแต่ป้อมปืนนี่นิ่มเลยนะก็การได้ใช้ปืน tier 7นะ tier 8เราพุนเลยฮะ นี่ถ้ายืมป้อม Pershing มาใส่ได้นี่จะดีมากเลยฮะผมจะ hull down เป็นชีวิตจิตใจอะ ตอนนี้ต้องมาอยู่ด้านบนก่อน มึงขึ้นบนกันสิครับ ดีมากดีมาก ก็ไอ้ควันที่ออกจากด้านหลังนี่ผมใส่เป็น mod นั่นนะครับ mod อะไรนะที่มันไฟออกตูดอะรถถังแทงเก้นสไตล์ครับที่มันมีไฟออกตูดครับอันนี้มีคนทำ mod ไฟออกตูดมาก็เลย โหลดมา เพื่อประโยชน์ผลประโยชน์ของตัวเราเองอะเฮือ is a trap โดน spot เลยกู เดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับ เราจะรอเขาโผล่ยิงเลย เอาเฮ้ยแดกอยากบวกแดกอยากบวกว่ะ บวกปะล่ะ โถยลงดินผมมันจูใหม่ก่อนนะ เราต้องหลบให้มิดนะเดี๋ยวมันยิงป้อมแล้วลูกทองเขาจ่อดีอยู่ เฮ้ยข้างล่างอ่ะผมว่าข้างล่างชุลมุนเกินไปผมว่าผมต้องไปช่วยฮะ ผมจะให้เขาตายเปล่าไม่ได้เราจะต้องดูทีมด้วยว่า เฮ้ย ไอ้คันนั้นน่ะน่าฆ่านะเดี๋ยวรอกูก่อนเรื่องไม่ต้องแหละIS6 ครับ เราใจนี้ครับเกราะเฮ้ยไม่ทันแล้วยิงเลยส่งเดชแล้วส่งเดช ส่งเดชอีกอันหนึ่ง ใครมันยิงกูเมื่อกี้ เอาหียิงโดนตีตะขาบสุดยอดเลยกู หลบตรงนี้ก่อนนะครับโอ้ย มึงก็เคาะไม่เลิกเลย เอ้ย เคาะไม่เลิกเลยซาด มา มึงมา เฮ้ย วาย บ้าเอ้ยเฉียงเฉียงนิดนึงเฉียงนิดนึง เฉียงเฉียงนิดนึงเฉียงนิดนึงเฉียงนิดนึงเดี๋ยวโอ้ แหม่ลูกทองอย่างเดียวเลยครับถ้าจริงๆถ้าเขาไม่ใช่ลูกทองเขาจะยิงเพจบนเราไม่เข้านะเขายิงใหญ่เลยใช่ว่าเขา บ้านรวยอะ ผมยังไม่แน่ใจว่าจะชนะได้ไหม เพราะดูแต่ละคนเล่นโคตรโนบเลย ไอ้นี่ดูหล่อฮะถ้าวิ่งไปชนตายนี่ผมแบบ โคเมดก็เก็บของฟรีไปฮะ เราแหลกๆอยู่ว่าเราทำอะไรไม่ค่อยได้ฮะ ไอ้นี่ก็เฮือ HE มารัวๆของผลของการเล่นรถถังกระดาษนะนะ ที่เหลือมีแต่รถถังมุมกดเท่านั้นดังนั้นรถถังคันไหนที่มีมุมกดถือว่าได้เปรียบมีชัยไปกว่าครึ่งเพราะไม่ต้องเป็นต้องโผล่รถถังทั้งตัวเพื่อจะรับเลือดหรือว่าโอกาสโดนเยอะขึ้น ทำใจอะ900เอง ต้องมอบความดีผมชอบไอโคเมดฮะ โอเค ตอนนี้เราแพ้ไปรอบหนึ่งแล้วเราก็จะเล่นให้ครบ4รอบนะครับ คือก่อนที่ผมจะวิจัยคันนี้ได้ผมจะถ้าวิจัยเสร็จผมจะขายทิ้งแล้วไป T54E1 ทันทีนะครับเพราะว่าผมก็อยากเล่นคันนั้นมากกว่าฮะคันนี้เราจะปลดประจำการแล้วนะครับ เพราะเนื่องจากว่าก็ถูกใจส่วนหนึ่งแต่ปืนมันรู้สึกแม็กหนึ่งมันยังทำมันไม่มีใครกลัวมันไม่ค่อยมีใครกลัวแต่ถ้า T54E1 เนี่ย ท็อปเมื่อไหร่อ่ะกลัวแน่นอนครับถอยกันยาวเฟื้อยแน่นอน English ครับผมไม่รู้จักอะอะไร in English อะไรคุยอะไรกันไม่รู้ เรารู้จักแต่ว่าเขาพูดว่าในภาษาอังกฤษนะฮะเอ๊ะเดี๋ยว IHM นี่คนเมื่อกี้ว่ะ ไม่รู้เหมือนกันช่างมัน จริงๆผมไม่อยากจะใช้ mod เป้านี่หรอกครับก็อันนี้โหลดจาก Beast Modder นะครับคือมันมีตัวหนังสือขึ้นนะมันไม่มีภาพเห็นว่าอันไหนเป็นยังไงฮะก็ลองโหลดมาเรื่อยๆฮะ ก็มีคนแนะนำ mod เป้านี้มาในกลุ่มก็ลองก็มาใช้ดูก็ใช้ได้อยู่ แต่มันรู้สึกเกะกะไปนิดนึงอ่ะ มันน่าจะเอาไว้ยิงอัตราจรนะแบบเนี้ยกะองศายิงขึ้นเนี่ย โอ้ย ส่วนไอ้ฝรั่งเศสอย่างที่ผมบอกอะเดี๋ยวรอ BGR GR1B อะไรสักอย่าง <laughs> เรียกไม่ถูกอีกแล้วเฮ้ย ไทเกอร์นี่เอาลูกคียัดช่วงล่างได้ครับนี่แน่ ลูกทองมีไว้ใช้ครับลูกทองมีไว้ใช้อะ ลูกทองมีไว้ใช้ครับผม เราต้องใช้คุ้มฮะลูกทองไหนๆก็มีแล้ว แล้วอย่าปล่อยให้ลูกทองมันมีโดยใช่เหตุฮะ เดี๋ยว อยากยิงสิ่งขวางนี้มากเลยเกะกะชีพเองเลย เอายิงเคลียร์ไปก่อน โอ้ไอ้สัสคิดว่าฮีน่าจะเจาะได้เฮ้ยเจาะได้ว่ะ โอ้โห ได้อยู่อะเนี่ย เดี๋ยวนะโอเคใจเย็นๆนะ โดนป่าวะเอ๋มันโอ้โห เอาเราบรรจุแล้ว ในศัตรูเรายิงศัตรูไม่ได้เราต้องบรรจุนะอย่ามัวแต่ ค้างนัดสุดท้ายเอาไว้อะมันเสียเวลาบรรจุฮะ เราต้องไปช่วยแนวหลังอย่างรวดเร็วครับ คือกว่าเราจะเคลื่อนที่ไปถึงเราก็บรรจุเสร็จแล้วอะ15 วิเราต้องกะให้เป็นนะฮะที่ N นี้ก็ อาจจะไม่มี M นะครับสำหรับรอบนี้ M หรือเปล่าไม่รู้อะรอดู คันนี้ผมเล่นเท่าที่เล่นมายังไม่ M เลยนะได้แต่1ฮะ เพราะเนื่องจากว่าขวาก็คือ damage มันยิงได้ไม่ค่อยเยอะ เท่าที่ผมลองมานะ ยิงได้เยี่ยมมากผมไม่ได้ลง mod เสียงนะแล้วเสียงมันก็เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวนะแหมเครื่องยนต์แดงขนาดนั้นทำไมไม่ไหม้วะ ไม่เป็นไร มันเป็น MT Support นะครับทำใจว่ามัน M ยากอยู่แต่ถ้า T54 ถึงน่าจะ M ง่ายกว่านี้ เพราะเนื่องจากว่า damage ต่อนัดหนึ่งมันสูงมากอะอันนี้ damage ต่อนัดมันต่ำไปนิดนึงฮะ มันก็เลยอะไรนะได้ M ยากครับคือส่วนใหญ่ก็เกมนี้ก็จะเน้นไปทาง damage เราถึงจะได้ M นะแต่ว่าบางทีก็ไม่อะแต่ส่วนใหญ่มันก็ M อะมันต้อง M อะมันต้อง damage เยอะๆนิดนึงเดี๋ยว แหมควิกเบบี้เดี๋ยว โอเคฮะ มีคนพลาดยิงตีนตะขาบเราซะแล้วน่าจะเป็น IS นะ แหม่สุขใจฮะลูกหีละบุ้มลูกหีละ ครับผม ข้อดีของการเผาด้วยลูกทองฮะ เราทำให้ศัตรูเหมือนจริงๆมันคือกระสุนเป๊ปซี่ฮะทำให้หวานได้ฮะตอนนี้ใครอะไรโดนเกลือกินอยู่ครับเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนอะไรอ่ะได้รับความหวานชื่นไปเลยนะ เดี๋ยวเราต้องยิงแผ่นนี้ก่อน โอเคฮะยืนยันครับผมไม่ยิงเพิ่มเพื่อบรรจุแล้วก็รอจบรอบนี้ฮะจบไปแล้วสวยงามครับยิงแบบปุ๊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 บแล้วก็โป๊ะฮะมันจุที นัดแบบถึงแม้ว่ามันจะบรรจุไม่ค่อยเร็วสักเท่าไหร่ น่าจะขาดทุนนะเฮือขาดเป็นหมื่นเลยสงสัยจะหายจากตอนเรายิงลูกฮีนะ ผมลืมบอกนะครับอัปเดตใหม่นี่มีนี่ด้วยอัปเดตมาเรื่องผลกำไรนะอันนี้ ทำให้เราแบบมีความสามารถเหมือนถังวิเศษก็คือหาเงินได้เพิ่มขึ้นนะแต่ตัวนี้เหมือนหลอกกินตังค์ครับมันมีไม่ทางไม่ถาวรและถาวรซึ่งถาวรนี่เขาก็จะโคตรแพงเลย คือถ้าเป็นคือผมแนะนำว่าให้ไปเติมซื้อรถถังพิเศษมาเล่นดีกว่ารถถังธรรมดาไม่อย่าเลยครับ เพราะว่าสุดท้าย เพราะว่าเดี๋ยวคุณก็ต้องขายทิ้งอยู่ดีเพื่อไประดับต่อไปถ้าคุณไม่ได้ล้างจริงนะหรือว่าถ้าคุณถึงระดับ10แล้วถ้าคุณรวยจริงค่อยเติมนะถ้ายังไม่รวยจริงอย่าเพิ่งเติมขอร้องนะผมแนะนำไม่งั้นเงินคุณโดนผ่านด้วยใช้เหตุแน่นอนฮะ เราจะไปเล่นกันรอบนี้รอบที่4แล้วใช่ไหมโอเค รอบนี้เราเจอระดับ9นะ รู้สึกมอดมันจะทำให้มีความสุขมากขึ้นนะ มันดูมีสีสันมากกว่าเงียบๆมีเพลงให้ด้วยนะ แต่ระหว่างเล่นน่าจะมีเพลงต่อด้วยนะ เป็นกำลังใจในการลบนะ การลบเราต้องมีเพลงอะ เฮ้อเขาจะไปทางไหนกันน่ะ จริงๆผมจะไปขวา เดี๋ยวดูกันนะ ป้อมหัวฉลามครับ ตอนนี้ก็สายฝรั่งเศสก็เล่นชิวๆไปก่อนนะฮะผมอาจจะไม่เล่นถึง เขาเรียก AMX 50B นะ ผมอาจจะเล่นแค่ ARL 44 นะครับ ซึ่งเป็นรถถังที่สวยมากแล้วอะไรนะ เป็นรถถังที่หนาที่สุดในสายแล้ว เพราะว่าคันอื่นมันเริ่มบางลงจนนิ่มแล้ว และ AMX 50B ในนี้ก็เกราะไม่ได้หนา 200 แบบในคอมนะครับ ตัวถังครับ เหลือ 170 แล้ว แต่ว่ามันไปเพิ่มความหนาตรงตัวถังให้แทน ซึ่งผมชอบขึ้นนะ เฮือ แหมกูน่าจะขยับ ลืม นึกว่ามิดแล้ว เราพลาดนะ ตอนนี้ MT Tier 10 ก็โดน nerf ไปหมดแล้วครับ ก็ทำให้เจาะกากลง ลูกฮิตเจาะกากลงเยอะครับ ผมคือลูกฮีทก็จะมีพลังอานุภาพเจาะป้อม E100 น้อยลงนะ ผมอาจจะได้เล่น E100 บ่อยขึ้นนะ นั่นคือข่าวดี ผมก็ค่อนจะดีใจนิดนึง เสียใจเพราะว่า T62A ผมโดน nerf ป้อมปืนด้วย ซึ่งมันจะดีไหม มันก็ดีนะ แต่ กลายเป็นว่า เขาเรียกอะไรนะ ผมก็ไม่มีอะไรหากินเลยเดี๋ยวป้อมปืนบางลง ปืนเจาะกากลง มือกดก็กาก โอ้โห ให้ตาย ผมจะเอาอะไรกินจาก T62A เนี่ย LVJ 140 ยังมีกรอบตัวถังหากินนะกระมุงกดที่ 6 ดูเหมือนจะไม่เยอะนะ แต่ก็เยอะนะ โอ้โห นี่ตอนนี้หากินไม่ได้ T62A เนี่ย กลายเป็นขี้เลย ผมบอกเลยนะ เนี่ยผมพลาดอีกแล้ว คือ auto load อย่าเล็งไม่สุดอย่าไปยิงฮะ นี่ก็ใส่ปรับเสถียรเนี่ยนะ ก็ได้เท่าทำสภาพแบบน้อยๆอะ วิ่งแล้ว เราพิ้วอะเราพิ้ว ไว้ก่อน ผมสอนตัวเองมาเร็วๆๆอุ้ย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  รอบนี้โชคดีที่ Wi-Fi ยังดีอยู่ ว้า เฮือไอซู101ชัวร์ครับยิงไอไม่ใช่ซู101เฟอร์ดินวย อ๋อ ยิงเพจล่างยังเด้งเลย อะไรของกูเนี่ย โอ้ยเกือบไปเดี๋ยวโตดมันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยมันจะบ้าคิวอะไรกันขนาดนี้โอ้โหโดนปิดทางแล้ว ตายเลยนี่พอตายปุ๊บมอดบักเลยครับรถถังขาวอะไรอะ ขาวมันโดนสูบวิญญาณนะครับเนี่ยสูบวิญญาณจนขาวเลยอ่ะ ไม่รอดครับ PDF เจอโตโตสไปฮะ เขาพลาดแล้วที่วิ่งมาแต่ตอนนี้โตโตก็ทำใจฮะบอกโอ้ให้ยิงสักคันเถอะตนบอกกูโดนยิงแล้วพอกูหันไปปุ๊บบุ้มเลยนั่นไง เรียบร้อยโดนซ้ำอีกฮะไม่มีสิทธิ์ด่าแล้วเห็นไหมมันหายไปแล้ว ก็เละพุนครับโอ้โหขาวพัวเลยทีเดียว mod นี่มันมีผลตรงข้ามพอสมควรนะแต่ว่าก็ ไม่เป็นไรฮะคุ้มค่าดีฮะ เฮ้อโอ้เงินกู18,000บินเลย ก็คือคันนี้ผมก็ค่อนข้างจะทุ่มเทเนี่ยใส่ยุทธภัณฑ์คูล่าไปเนี่ย โอเคตอนนี้ผมใกล้พ้นแล้วเดี๋ยวค่อยเชิญฮะจบหลังคลิปนี้ก่อนฮะก็จริงๆผมวิจัยแล้วแต่ถ้านับจากประสบการณ์ใส่ทีผมไปที่ 54E1 ได้เลยแล้วก็ใช้ทองในการวิจัยปืนท็อปเลยทันทีเพราะผมคงทนปืนนี้ไม่ไหว ผมบอกเลยนะไม่ไหวแน่เลยโอเคก็จบแล้วสำหรับการรีวิวนะใครชอบก็กดไลค์ใครอยากติดตามก็ subscribe ให้ขึ้นใจให้ผมนะครับส่วนใครอยากเล่นกับผมก็ พยายามชวนตอนวันนะช่วงคืนผมอาจจะเล่นแค่เก็บคูณ2นะช่วงวันผมอาจจะเล่นนิดๆหน่อยๆนะถ้าชวนแล้วผมไม่เล่นก็ขออภัยนะก็อย่าหัวร้อนกันนะเพราะว่าก็ชวนอย่างนี้กันหลายคนนะผมก็ไม่รู้ว่าจะเล่นกับใครบ้างเงี้ยอะไรเงี้ยไอตอนผมอยากเล่นก็ไม่มีใครออยนะไอตอนผมไม่อยากเล่นนะชวนกันมาเต็มเลยผมแค่กดมาดูแล้วก็ไม่ว่านะ เราเวลามันไม่ค่อยตรงกันนะครับก็ช่วงนี้สอบเสร็จแล้วก็ ปิดเทอมก็จะยาวๆเลยครับสัปดาห์ละคลิปเหมือนเดิมครับจริงๆอาจจะทีๆหน่อยก็ได้ครับเดี๋ยวลองคิดอีกทีดูครับแต่ผมไม่แน่ใจว่ารถถังรีวิวจะหมดซะก่อนหรือเปล่าก็มีจากรหัสท่านผู้ชมที่ส่งมาหลายคนอยู่นะครับอันนี้ถ้าผมยังไม่รีวิวก็ขออภัยนะผมจะเอาของตัวเองให้หมดก่อน ถ้าเป็นไปได้นะมันก็น่าจะหมดนะหรือเปล่านะ ก็เอา tier 8ให้หมดก่อนแล้วนะ ชิโตะแล้วก็ชิโตะแล้ว S D E R T S T R V 7 E T A 2เนี่ยแล้วก็ tier 10นี่E5 ผมยังไม่รีวิวใช่ไหม S7 ผมเคยรีวิวแบบเน่าๆไปแล้ว ถ้าอยากได้ S7 รีวิวใหม่ก็ขอมากันได้นะครับส่วน FB 25 B 3โอ้ลายโคตรเละเลยไป mod ผสมนี่ mod ผสมลายกองทัพอีกนะเนี่ยจริงๆมันคือลายนี้แต่พอลายกองทัพใส่ปุ๊บโอ้โหเละเลยกูไม่น่าเลย โอเคก็ จบไปก่อนนะส่วนนี้ วันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย